สวัสดีครับ วันนี้จะมา unboxing สเก็ตบอร์ด
ผิด
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา unboxing เซิร์ฟสเก็ต
โอเคเดี๋ยวน้องๆก็จะมาแกะกล่องนะครับป้า เฮ้ยน่ารักมากเลยลายเดียวกันด้วยไหนไหนไหนเอามาอวดกล้องหน่อย เอ้ยน่ารักน่ารัก
นี่เลี้ยวได้ด้วยนะครับผม
โอเค
อุ้ยอันนี้ดูเล่นยากจัง
นี่นะคะ พี่มาโต้ลองหัดเล่นกันนะครับ เออ
น้องๆที่เพิ่งหัดเล่นลองนั่งก่อนนะครับ
โอเคนะครับจุดสตาร์ทเดี๋ยวเด็กๆจะหัดลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบนั่งก่อนเลยปะมาเลย ก็คือใส่หมวกใส่อะไรให้เรียบร้อยเพราะว่า ป้องกันอย่างดีครับ ดึบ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  คนนี้จะลองยืนแล้วฮะ คนนี้ยืนก่อนฮะไป นี่นะครับก็คือตอนนี้พักอยู่เพราะว่ามีกลิ่นหอมๆมาก็เลย
ใช่กิน
เป็นลมไปนั่งไปแล้ว <laughs> นี่ที่มาของกลิ่นหอมครับสีเขียวๆนั่นเห็นไหม <laughs> อ่ะเด็กๆมาโชว์หน่อยดิ มันค่อนข้างเป็นกีฬาที่อันตรายนิดนะครับต้องแบบ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ใช่
โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวรอบหน้าเล่นเก่งๆเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่นะ
ถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ